อาจเป็นฟ้าอาจเป็นฝนที่พาเราสองคนมาเจออาจเป็นฉันอาจเป็นเธอที่ทำให้รักบังเกิดอาจเพราะอะไรที่ไม่อาจคาดฝันแ ทุกเสียงบอกฉันว่าใช่เธอเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ไม่ไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไรไม่ใช่คนในฝันอย่างที่เคยวาดไว้ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมาคำตอบที่ใจไม่เคยรู้ วันนี้ได้รู้เธอคือทุกอย่างที่ตามหาเมื่อมีเธอตรองนี้ก็ไม่มีคำถามทุกๆอย่างทุกคำตอบของใจจบตรงคำว่าเธอ